เอาล่ะทุกคนครับพี่โอเอาตัวนี้มาตัวใหม่ มันคือเจ๊นินจาเดี๋ยวนะหน้าตาเป็นไงเนี่ย ไม่เห็นหน้าเลยอะเจ๊ไม่ดูหน้า บังคับให้เห็นหน้าวะ มันไม่ยอมให้เห็นหน้าแฮะเดี๋ยวก่อนนี่ไง เจ๊นินจาเดี๋ยวโอ้โหเท่เลยอะ เป็นนินจาอย่างกับ Star Wars เอาละ ซื้อด้วยเพชรสีเขียวนะครับ เราจะไป ลองของกันหน่อยในโหมด hard มา โอเค มาคืนที่14แล้วใช่ไหมโอเคเจ๊สียังอยู่ใช่ไหมมาแล้ว มาสิครับเฮ้ยนี่เนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้ว Q ไงกด Q โอ้โหพายุไซโคลน เฮ้ยแจ๋วอะตัวนี้ จัดว่าแจ๋ว แต่ cooldown อย่างช้าเลยตัวเอง นี่ โคตรเท่ไปอีกทีนึง ซัดอีกทีนึง เจ้าแห่งความเร็ว แจ๋วไหมล่ะ อ๋อ แต่เข้าประชิดก็เสียเลือดนะ ปึ๊บ ตัดนี่เรียบร้อย โคตรแจ๋วเฮ้ยไอ้นี่ก็เร็วเฮ้ย มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยปุ๊บ ปุ๊บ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  นี่เก็บหัวใจโอ้โหอะไรวะเนี่ยแล้วเพื่อนหาย ปัดโธ่เอ้ยโอ้โหคราวนี้งานเข้า ปุ๊บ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 นี่แน่ ล่อมันมาเดี๋ยวตัวเอง ล่อนิวเคลียร์มาปุ๊บเจ๊สีมายัง เจ๊สีมาหน่อย อุ้ยกูกระเด็นหมดเลย โอ้โห ทำให้นายนี่จ้า เพลงดาบพายุหมุนปุ๊บ ยับเยิน ตอนนี้มีใครมาช่วยเราบ้างไหมเนี่ยเจ๊สีเจ๊สีช่วยหน่อยโอเค เรามี cameraman มาช่วยแล้ว โอ้ย โอ้ยโคตรเร็ว อะไรกันครับเนี่ยมองตัวเองยังไม่ทันเลยตอนนี้บอกตรงศัตรูเหลือ2แล้ว โอ้โห โอ้โหเจ้านี่ก็เก่งว่ะ จัดว่าแจ๋ว เรียบร้อย เราเป็นนินจาครับ นินจาโซน่า เอาตัดสว่าน เรียบร้อย ไอ้พวกจิ๋วๆนี่สบายมาก คิว นี่จัดการพวกเห็บหมัดได้สบายมาก โอ้ เอาละตรงนี้เราต้องเรียกคนมาช่วยซะหน่อย แล้วก็ต่อยปล่อยนิวเคลียร์ เพื่อความว่องไว เก็บงาน ฮึบ ตัดสว่านเรียบร้อย ตัดให้หมดต่อด้วยเพลงดาบต่อเนื่องเป็นคอมโบโอ้โห ช่วยได้เยอะ อ้าวเฮ้ยแต่มันเบาไปหน่อยวะ ต้องไปอัปเกรดมากกว่านี้ใช่ไหม เฮ้ยสหาย อยากลองเพลงดาบกับตัวใช่ไหม ตัดเป็น100 ชิ้น ยังไม่จบ ล่วงไปซะ นี่เจอเพลงดาบของพี่หน่อยเป็นไงล่ะ นินจาโซน่านะบอกให้ปุ๊บ โอ้โห พายุหมุนพายุหมุนยังไม่จบ somersault จัดให้กระไรเสีย หวัดดีเจ้าส้วมไซตามะ มายิงมันดีมากทุกคน นี่เจอนินจากับปืนเลเซอร์หน่อยเจ็บปวดรวดร้าว เฮ้ย มาช่วยแล้ว นี่แน่ โอ้โหโคตรโหดใครวะ โอ้โหโหดจริงโหดจริงโหดจริงโคตรโหดมาระบำเพลงโอ้โหระบำลอยไปนู่นละโอ้โห โอ้โหระบำอะไรเนี่ย โอ้โหโคตรโหดเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ยทำไมมันโหดจังพี่ นี่แน่ โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวนิ่งเลยเหนื่อยจัด มาระบำอีกทีนึง อุ้ยไม่ตายก็เดี๋ยวไม่โตแหละรอบนี้ โคตรแจ๋ว บังคับยากด้วยนะ มาระบำเพลงดาบ เอาไว้ทวนทั่วโดนทุกตัว ระบำต่อ เก็บหมดอะตอนนี้ แป๊บแป๊บ190,000แล้วอะ เอ้ย โอ้ มาระบำ somersault นี่แน่ ระบำต่อที่ combo โอ้ย เข้าใกล้ก็ลำบากอยู่นะอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้นี่ไอ้เจ้าพวกนี้ รายการ เอาละครับ เคลียร์ไปด้วยเคลียร์ไปด้วย เคลียร์ไปด้วยหลบไปด้วยนี่ จัดว่าแจ๋วอุ้ย มีเลือด ดีมาก ถือว่ากำลังต้องการเลยคืนที่16แล้วครับทุกคน มา ลุยต่อ ทุกคนกำลังอยู่กับ OVERHEAD นะครับกับพี่โอ และนี่คือนินจาโซน่า โคตรแจ๋วนี่ ไปโอ้ยเคลียร์กันเป็นชุดบอกเลย ตัวใหม่ชัดๆตัวใหม่ที่มีดีที่ความเร็วนะครับ ความเร็วแสง โอ้โหแต่ว่าโจมตีใกล้มันก็อันตรายอยู่นะ ต้องพึ่งเพื่อนซะหน่อยหวัดดีเจ๊สี ตัดด้วยโอเค ช่วยเจ๊สีหน่อย ทำไมศัตรูมันเยอะจังวะ แล้วมีเราแค่2คนเหรอเจ๊สี มันมีกันอยู่2คนใช่ไหม ได้เลย เคลียร์ตรงนี้ก่อนเพลงดาบสะบั้นส้วม เพลงดาบสะบั้นส้วม บอกเลย ไม่ธรรมดาอะไรวะเนี่ย เจ้าสีแกก็โหดอยู่นะ เพลงดาบสะบั้นส้วม ปุ๊บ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 ต่อเลย อุ้ยโดนเจ้าไปเรื่อยว่ะ มันถือว่าแจ๋วเหมือนกันนะเนี่ย เพลงดาบสะบั้นส้วมเรา เบาไปหน่อย ลงไปซะ อุ้ยเจ๊สีมี2ตัวละดีมากเจ๊สีเพลงดาบสะบั้นส้วม โดนเหมือนกันวะ โอ้ยไม่มีเลือดเลยโอ้ยเจอส้วมทหารอีก โอ้โหยิงไม่เคยเข้าเลยโคตรถึก สมกับเป็นทหาร ว้าโอ้ย เพลงดาบสะบั้นส้วมมา อ๋อกระเด็นโอ้โหโคตรโหด เรียกว่าโจมตีด้วยความเร็วนะครับ นินจาโซน่า เจสีมี2ตัวตอนนี้ หายไปไหนหมด เพื่อนๆหายไปไหนหมด เอาละเพลงดาบสะบั้นส้วม คอมโบเฮ้ยจบละ ปะโถ มาต่อที่คลื่น17อ้าวหวัดดีดินสอมาแล้วใช่ไหม โอ้เพลงดาบดินสอเหรอต้องเจอเพลงดาบสะบั้นส้วมอีกแล้วว่างอ้าว Tri-Titan ก็มาเหรอ นี่น่ะเจอกับเพลงดาบสะบั้นส้วมของแท้โอ้ยกระเด็นว่ะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เลือดน้อยเลยเรา บาบอที่สุด เฮ้ยอันนี้ก็เพลงดาบสะบั้นส้วมเหมือนกันเหรอ เอาแล้วครับเราเจอคู่แฝด คู่แฝดสะบั้นส้วมแต่เลือดเราน้อยแล้วว่ะตอนเนี้ย ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บก่อน โอ้ยท่าอะไรเนี่ย นี่โคตรเท่ ของเรามันใกล้อ่ะ ของเรามันโจมตีใกล้อ่ะแย่ชะมัดเลย มันแย่ตรงนี้ผมแย่ เดี๋ยวเลือดจะตายอยู่แล้วเนี่ย เล่นมากไม่ได้ด้วย มันเป็นการโจมตีแบบใกล้ๆสะบั้นส้วม โอเคต้องผ่านแบบนี้ผ่านมาผ่านไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หลีกเลี่ยงเอ้ยปุ๊บ ปุ๊บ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  โอ้โหเฉียวเฉียวเฉียวสะบั้น เยี่ยวเฉียวหัว นี่ตัวเล็กเก็บหมด เพลงดาบสะบั้นส้วม เก็บ โอ้ แย่เลยเลือดเหลือนิดเดียวเองอะ ท่าทางจะไม่ไหวแล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ แต่ว่ามันโจมตีระยะประชิดอะ ใครที่ชอบเดี๋ยวแปะลิ้งค์แมปไว้เหมือนเคยจริงๆไม่ต้องแปะก็ได้เล่นบ่อยมากเลยคลิปนี้นะครับแต่ว่า ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยแล้วกัน ไปละเก็บดินสอก่อนโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ